สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ปอยใช้งาน iPad Air ห้า มาครบ หก เดือนค่ะ แล้วก็ปอยใช้ iPad Air ห้า ในการทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่ปอยจะพูดถึงก็คือเรื่องของ ซี พี ยู เอ็ม วัน ค่ะ ซี พี ยู อันนี้เร็วแล้วก็แรงดีมากๆเลยนะคะ ในการวาดรูปเนี่ยก็วาดได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ปอยจะใช้วาดรูปด้วยแอป Procreate นะคะ แล้วก็ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอก็ทำได้ดีค่ะ ประมวลผลได้เร็วนะคะ ส่วนใหญ่ปอยจะใช้ตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆ พวกคลิปสั้นหรือว่ารีลค่ะ สำหรับแอปที่ปอยใช้ตัดต่อก็จะเป็น iMovie ที่มากับตัวเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นส่วนของจอภาพแล้วก็ลำโพงค่ะ ส่วนใหญ่ปอยก็จะใช้ดูหนังดูซีรีส์ใน Netflix นะคะ ตัวจอภาพ Liquid Retina เนี่ยสีสดสวยชัดเจนดีเลยค่ะ แต่ว่า iPad ของปอยปอยจะติดเป็นฟิล์มด้านนะคะ สีของจอก็จะ drop ลงไปเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าปอยชอบใช้เป็นฟิล์มด้านเพราะปอยใช้วาดรูปด้วยนะคะ ปอยรู้สึกว่าฟิล์มด้านเนี่ยใช้วาดรูปได้ถนัดกว่าฟิล์มกระจกค่ะ แล้วก็ตัวลำโพงนะคะ จะเป็นลำโพงสเตอริโอค่ะ เสียงก็ดีเพราะชัดเจนเลยนะคะ พอพูดถึงเรื่องดูหนังแล้วเนี่ยปอยอยากจะพูดถึงความประทับใจกับ AirPods สาม ที่ปอยเพิ่งซื้อมาใช้นะคะ ตัวนี้เสียงดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะฟังก์ชัน Spatial นะคะ บางทีปอยใส่หูฟังอยู่ค่ะ แต่ปอยนึกว่าไม่ได้ใส่อยู่นะคะ เสียงดีเหมือนออกมาจากตัว iPad เองเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ สำหรับแบตเตอรี่เนี่ยปอยรู้สึกว่าใช้ได้ทนโอเคเลยค่ะ สำหรับการใช้งานแบบที่ปอยใช้อยู่นะคะ ใช้วาดรูปดูหนัง แล้วก็ตัดต่อวิดีโอนิดหน่อยเนี่ยก็ใช้งานได้ทั้งวันค่ะ แล้วก็ต่อมามาดูกันนะคะว่าปอยใช้ iPad Air ห้า ในการทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือใช้ในการวาดรูปนะคะ วาดรูปก็จะมีทั้งวาดวอลเปเปอร์แบบนี้ค่ะ อันนี้ปอยมีแจกไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ นอกจากนี้ปอยก็วาดเป็นสติกเกอร์ไลน์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ วาดแล้วก็สามารถส่งไปที่ ไลน์ ให้ approve ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้ปอยยังวาดเป็นโปสการ์ดแล้วก็ปริ้นออกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้วาดด้วย iPad แล้วก็สั่งปริ้นจาก iPad ออกมาได้เลยนะคะ ใช้เป็นเครื่องปริ้น Epson ค่ะ อันนี้น่ารักแล้วก็สะดวกดีมากๆนะคะ นอกจากนี้อย่างต่อมาที่ปอยใช้งานก็คือใช้ในการจดโน้ตค่ะ แอปที่ปอยใช้ก็จะเป็นแอป Good Note นะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้ทั้งจดโน้ตทั่วไปแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ในการจด planner น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับในการจดโน้ตเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ Apple Pencil ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้วาดรูปจริงจังเนี่ยอาจจะใช้เป็นปากกา stylus ทั่วๆไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ที่ปอยใช้จะเป็น goojodoq นะคะ ที่ปอยชอบจะเป็น goojodoq สิบสาม กับ goojodoq สิบเอ็ด plus ค่ะ แท่งนี้เป็น สิบสาม แล้วก็แท่งนี้จะเป็น สิบเอ็ด plus นะคะ ทั้งสองแท่งนี้ใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาที่ปอยใช้งานก็คือการตัดต่อวิดีโอค่ะ นี่ค่ะ จริงๆแล้วปกติวิดีโอที่ปอยลง YouTube เนี่ยปอยจะถนัดตัดต่อใน iMac มากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นรีลหรือว่าคลิปสั้นเนี่ยตัดต่อใน iPad ก็สะดวกดีค่ะ ปอยใช้เป็น iMovie อันนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการพิมพ์บทความค่ะ นี่ค่ะ ปอยชอบพิมพ์เป็นบทความเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ พิมพ์แล้วก็ปริ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ตัวปกอันนี้ก็วาดด้วยแอป Procreate นะคะ แต่ในส่วนของการพิมพ์เนี่ยปอยจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากนะคะ ปอยก็เลยไม่ได้ซื้อเป็นตัว Magic Keyboard ของ Apple มาค่ะ แต่ซื้อเป็น Magic Keyboard ของ goojodoq มานะคะ เพราะว่าราคาถูกกว่าค่อนข้างมากค่ะ ตัวนี้ราคาช่วงนี้น่าจะไม่ถึง สองพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น Magic Keyboard ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ สามารถแปะติดกับตัว iPad ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ เวลาต้องการพิมพ์แล้วก็พกออกไปนอกบ้านปอยจะใช้เป็นอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้งานอยู่ที่บ้านนะคะปอยจะใช้เป็นคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น Logitech เค สามแปดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีค่ะ ใช้คู่กับเมาส์ Logitech เอ็ม สามห้าศูนย์ อันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ใช้ดีแล้วก็ดีไซน์น่ารักด้วยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งาน iPad Air ห้า ของปอยค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ